จะมาทาจะมาทาอันนี้ให้ดูด้วย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะจ๊ะ อืมโอเค ภาพชัดเสียงชัด คือ กุ้งใช้ปกติเป็นคนที่ ขี้แพ้แพ้ง่ายนะ แพ้ง่ายใช้อะไรอะไรก็แพ้นะคะ เพราะว่าอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็จะแบบว่าต้องโบกอ่ะอุ้ยเขาจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยเป็นน้ำใสๆแบบเนี้ย คือไม่ค่อยมีกลิ่นอะไร ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไร คือหมายความว่ากุ้งเป็นคนที่ขี้แพ้เนาะ มีน้องน้องแอร์นะคะเขาแนะนำว่าพี่กุ้งลองใช้ตัวนี้สิ ลองใช้ตัวนี้จริงๆแล้วใจก็ไม่อยากใช้เพราะว่าเราแพ้ ถ้าแพ้อะไรคือมันจะเป็นสิวอะเป็นสิวผดแล้วแบบว่าต้องหยุดต้องหยุดใช้ตัวนั้นไปเลยนานเป็นเดือนเลยอะทีนี้เราก็อ่ะลองใช้ก็ได้ ก็ลองใช้ลองใช้ดูเฮ้ยติดใจอะติดใจแล้วเพราะว่าอะไร รูขุมขนกระชับ ที่ต้องการเลยคือรูขุมขนกระชับอะ แล้วก็มันก็ได้ดั่งใจมาก ใช้อันนี้ใช้ขวดใช้อันนี้ขวดที่สองนะใช้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ใช้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วแล้วก็ รูขุมขนกระชับหน้าใสแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหม ที่เขาเป็นกระเป็นกระสีเข้มมาก เพราะว่ากุ้งจะเป็นคนไม่แต่งหน้าถ้าถ่ายรูปแล้วมันก็จะเห็นอะตอนนี้มันจางไปเยอะมันจางลงไปเยอะ ซึ่งมันเป็นที่แบบว่าน่าพอใจมาก เลยแบบว่าอยากจะมาคุยให้ฟังนะคะ ว่าเฮ้ยถ้าใครแบบใช้อะไรแล้วไม่เคยได้ผลน่ะลองลองเปลี่ยนใจมาใช้ณัชชาก็ได้นะคะ เซรั่มณัชชาเป็นเซรั่มที่ ไม่ไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีตะกั่วไม่มีโลหะหนัก ไม่มีสเตียรอยด์ เพราะว่า เพราะว่าถ้ากุ้งใช้แล้วกุ้งจะรู้เลย ถ้าใช้ไม่ได้คือมันจะแสดงผลแบบทันทีเลยถ้าหน้าไม่ร้อนวูบวาบมันก็จะเป็นสิวผด เหมือนสิวอุดตันอะประมาณนั้นแต่อันเนี้ยใช้ได้ใช้ดีแล้วก็ ผลมันเป็นที่น่าพอใจแล้วมันสกัดจากธรรมชาตินะมันสกัดจากธรรมชาติ เนี่ยเวลาใช้นะคะ คุณก็นวดนวดไปนวดนวดตรงที่คุณเป็นฝ้าเป็นเป็นกระเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ริ้วรอยด้วยนะริ้วรอยคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะวันนี้ หมายความว่าถ้าใครใช้นะแล้วก็นวดอย่างที่กุ้งเคยสอนนวดหน้าจะดีมากนะคะ คือเนี่ยนะเขาสกัดจาก ชะเอมเทศ <laughs> เช่นชะเอมเทศนะคะมันจะช่วยเรื่องอ่า ดีท็อกสารพิษตกค้างนะคะแล้วมันจะแบบว่าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยแล้วก็พุทรานะพุทราจะช่วยเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ อ่าอะไรอ่ะ ริ้วรอยแล้วทำให้ผิวเราแข็งแรงยิ่งใช้หน้าไม่บางนะเลิกใช้ไม่สะถ้าเลิกใช้ก็ไม่หน้าไม่กลับมาดำคือฝ้าหายแล้วหายเลยกระและหายแล้วหายเลยเนาะ อันนี้กุ้งก็ใช้มาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกว่าเป็นที่พอใจมาก อันนี้กุ้งก็จะทารอบตรงนี้เลยนะเพราะว่ามันอ่อนโยนเนาะคนท้องสามารถใช้ได้กุ้งก็จะทาตรงนี้ แล้วก็จะตบๆหน้าไปอะค่ะทาแล้วก็จะตบหน้าไปแล้วก็ ให้เขาซึมผิวเนาะอย่าลืมทาคอด้วยนะเพราะว่าถ้าหน้าขาวคอดำมันไม่เข้ากันเนาะให้มัน balance ให้มัน balance แล้วก็อะไรมีสารสกัดจากอะไรนะดอกไม้สกิลลาเลียเป็นดอกสีม่วงๆนะคะมันจะช่วยทำให้แบบผิวเรียบเนียนเวลาคุณตื่นเช้าตื่นเช้าเวลาล้างหน้านะหน้าคุณจะนุ่มเนียนอ่ะคุณรู้สึกได้เลยนะถ้าใครได้เคยลองใช้แล้วเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ อะบูตินนะอะบูตินจะช่วยความสว่างกระจ่างใสแบบว่า speed คูณสิบเท่าเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขออ่านเดี๋ยวขออ่านนะขอของเลียนแบบนะ เพราะว่า ไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตามถ้าเขาขายดีมันก็จะมีของเลียนแบบออกมาเนาะเพราะฉะนั้นเวลาซื้ออ่ะ ถามถาม ถามบัตรตัวแทนเขาด้วยนะว่าเขามีบัตรตัวแทนไหมอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าราคาต่ำกว่าแบบบริษัทกำหนดอ่ะให้สันนิษฐานไปได้เลยว่าเฮ้ยของของเลียนแบบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะเราก็ไม่อยากเอาหน้าเราไปเสี่ยงเพราะว่าเนี่ยสองร้อยเก้าสิบถูกมากแล้วแล้วก็ที่เขาขายกันร้อยกว่าบาทเฮ้ยมันแบบมันน่าคิดนะเป็นกุ้งกุ้งจะคิดว่าเฮ้ยร้อยกว่าบาทเองอะ เอาอะไรมาทำให้เราวะอะไรเงี้ยเราจะคิดนะเราจะคิดเพราะว่าเราไม่อยากไปรักษาหน้าเพราะว่าค่ารักษามันจะแพงกว่าแบบความเสี่ยงเนาะให้ซื้อของให้ซื้อของแท้ซื้อจากตัวแทนดีกว่าคุณจะได้มั่นใจปลอดภัยกว่าเนาะเนี่ยมาแบบว่ามาคุยให้ฟังว่าทำไมมัน แล้วที่แล้วที่กุ้งใช้ประทับใจคือเนี่ยรูขุมขนน่ะรูขุมขนมันทำให้หน้าเราใสเราต้องการความใสจริงๆแล้วไม่ต้องการความขาวนะเราก็ ไม่อยากให้มันขาวแต่ว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่จะต้องได้มาด้วยแต่เราชอบว่า หน้าใส รูขุมขนกระชับกะจางนะคะกะมันจางลงไปเยอะเลยแล้วกุ้งให้แฟนใช้ด้วยนะกุ้งให้แฟนใช้เพราะว่าผู้ชายเขาจะขับมอไซค์เนาะฝ้าแบบ ฝ้าหนาเป็นปื้นเลยอ่ะนี่หน้าเขาใสขึ้นเยอะเลยแล้วก็ฝ้าจางลงก็จะให้เขาใช้ต่อเนื่องนะเราก็อยากเราเห็นรีวิวแล้วเราแบบเราอยากเราอยากหน้าใสแบบนั้นนะเราอยากหน้าเป็นตูดเด็กแบบนั้นอ่ะแต่ตอนเช้านะ ตอนเช้าพอเราล้างหน้าแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย หน้ามันหน้ามันนุ่มอ่ะหน้ามันนุ่มแล้วเวลามันมาเราจับหน้ากับจับแขนนะมันมันคนละคนละอารมณ์เลยอ่ะเนาะ มาบอกอะค่ะมาบอกแค่นี้ว่าเฮ้ยสองร้อยเก้าสิบถูกมากถ้าใครแบบใช้อะไรยังไม่เคยเห็นผลนะลองเปลี่ยนมาใช้เซรั่มณัชชานะคะแล้วก็โปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นสองขวดห้าร้อย ห้าขวด หนึ่งพัน ถูกเข้าไปอีกนะคะหรือถ้าใครอยากขายนะคะก็เริ่มต้นที่ยี่สิบกล่องยี่สิบกล่องแบบนี้เนี่ย กล่องเท่านี้กล่องสีฟ้าๆเนาะเห็นไหม ยี่สิบกล่อง สองพันหกร้อย บาทนะคะถูกมากและคุณเอาไปขายที่สองร้อยเก้าสิบอะนะคะเนี่ยมันกำไรจุกมากและมันขายดีหนักมันขายดีหนักมากจริงๆแล้วกุ้งก็เพิ่งมารู้จักนะแต่เจ้าของแบรนด์เขาทำมาห้าปีแล้วอะเราเพิ่งมารู้จักเขาแล้วเราก็ประทับใจเขาในคุณภาพ ในคุณภาพแล้วก็ราคา ที่ทุกคนจับต้องได้ถูกมาก แต่ขออย่างเดียวอย่าไปซื้อของเลียนแบบแล้วกันนะ เราไม่อยากเอาหน้าเราไปเสี่ยงเนาะ มาบอกแค่นี้นะคะ ถ้าใครสนใจอ่ะหนึ่งขวดสองร้อยเก้าสิบ สองขวดห้าร้อย ห้าขวด หนึ่งพัน ถ้าอยากขายเริ่มต้นที่ยี่สิบขวดนะคะ สองพันหกร้อย บาท กำไรจุกๆนะคะ ทักมาเลยนะคะ หรือว่า ซี เอฟ ตอนนี้ก็ได้ เหลือของไม่ เหลือของไม่กี่กล่องแล้วเรายี่สิบกว่ากล่อง เพราะขายดีหนักมากนะคะ จะหมดอีกแล้วเนาะ โอเค โอเค ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกแชร์